ข้างนั้นเป็นร้านขนมปัง หิวก็ไม่ยากหรอก เดี๋ยวไปนั่งกินสาคูไส้หมูเอามาด้วย นี่ ด้านนี้เป็น วงเกวียนบำบัดน้ำค่ะ บำบัดน้ำ บำบัดน้ำ เมื่อกี้อยู่ในห้าง DM นะ อุ้ย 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 ตาย เราจะตกบันไดอยู่เรื่อยเลยว่ะ เพราะว่าแว่นมันมีสองระดับ ได้แว่นนี้ไม่ดีเท่าแว่นเก่าเลยนะ อุ้ย ดูสิ ดูเดี๋ย มันเป็นน้ำแข็ง น้ำแข็งมันละลาย มันจะใช้หมุนด้วยพลังงานน้ำนะ น้ำมันไหลแรงๆ ทีนี้มันก็ทำให้ล้อเนี่ยหมุน อันนี้เป็นอะไร เอ๊ะ แข็งเนี่ย อันนี้เป็นดอกสวยเนี่ย เนี่ยดอกสวย ดอกสีม่วง พอแก่เป็นอย่างนี้ แล้วลำต้นเป็นหนามเนี่ย ถ้าจับนะไม่ได้เลย จับปุ๊บนะมันจะปักมือ ต้องใส่ถุงมือ ดูสิ โอ้ เห็นหิมะไหมคะ หมุนตุยตุยตุย ไปหามุมนั่ง กินสาคูไส้หมูที่เอามาด้วยดีกว่าเว้ย หิวข้าว นั่นน่ะ ใบไม้มันจะเป็นตุ่มๆ กำลังเป็นปุ่มๆ เป็นปุ่ม ดูน้ำ น้ำแข็งละลายแล้ว ฤดูใบไม้ผลิกำลังมาถึงแล้วนะคะ ระบบบำบัดน้ำด้วยธรรมชาติไม่ต้องใช้ไฟฟ้า สิ่งขาวๆ นั้นไม่ใช่อะไร คือหิมะน้ำแข็งจับตัวแล้วก็เริ่มจะละลาย ดูเด็ น้ำไหลแรง ถ้าหิมะเริ่มละลายน้ำก็จะไหลแรง เพราะว่าหิมะมันละลายกลายเป็นน้ำไงคะ เด็กๆ มา เด็กๆ เด็กๆ เดินมา จะขอปิดกล้องแค่นี้ละค่ะ อากาศสดชื่น อากาศดีดีวันนี้ เดือนกุมภาพันธ์ค่ะ สวัสดี บ๊ายบาย